แล้วนี่คือสาขาล่าสุดของ iHAVE สาขาที่ 10 ล่าสุดแล้วก็เข้าไปข้างในครับ
เป็นยังไงโอ้โหแน่นอน ระดับเจ้าชายไอที เดี๋ยวพาไปดูครับว่าในร้าน iHAVECPU สาขาบางใหญ่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับไปก็คือให้มาเลือกดูเอาเลยแล้วแต่แบบแล้วแต่ความชอบ
ใช่ก็จะมีตัว demo โชว์อยู่
ครับ
ว่าจะให้ดูว่าอันนี้มันกี่นิ้วอะไรมัน24นิ้ว27นิ้ว30นิ้วอะไรก็ว่ากันไปก็จะมีหมดเลยอันนี้สนทนากับเจ้าชายไอที
เจ้าชายกับเจ้าชายมาเจอกัน
บ้านี่ในอาร์มเก่งกว่าเยอะนี่
ไม่เหมือนกันแต่นี่คือเจ้าชายของแบบว่าประเทศไทย ฮะ ไม่ได้
อันนี้คือ MOALC
ชอบยิ่งทั้งยิ่งเขินนะกูยิ่งเล่นเลยชอบกูชอบ
อันนี้ก็จะเป็น MSI อันนี้จะเป็น MSI
ครับพี่ก็คืออย่างที่บอกว่าบางทีคนคิดว่าเฮ้ยสั่งมาแบบเฮ้ยเราต้องลง
ใช่
Windows X เปล่าไม่ใช่ทางพี่เปาลงให้หมดนะครับ
ใช่ใช่ บางคนเนี่ยซื้อไปก็เล่นไม่ได้เปิดไม่ติดก็มี
เฮ้ย
บ้านไฟดับบ้านไฟดับ
ไม่จ่ายค่าไฟวะ
แล้วตอนนี้ของมันก็
ผมไม่คิดนะว่าเจ้าชายจะเล่นมุกอะไรพวกนี้นะ
ครบเนี่ยของก็ครบ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพี่เปาพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับที่ iHAVECPU สาขาใหม่
สาขาล่าสุด
อันนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่ครับพี่
สาขาที่10
สาขาที่10ซึ่งอยู่แถวที่
บางใหญ่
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 นะครับก็คือแถวแบบเวสเกตนั่นเองว่าง่ายนนทบุรี
ใช่ เยื้องๆเวสเกตเวสเกตอยู่ตรงนี้
ใกล้มาก
จะไปอยู่ในปั๊มน้ำมันตรงแบบปั๊มคาวเทค
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็คือจะมี KFC อยู่ก็สังเกตง่ายๆอยู่ตรงข้ามตลาดต้นไม้
ครับ
ก่อนถึง BB Market ก็ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกล
แต่ซึ่งสาขานี้นี่คือเรียกได้ว่าใกล้บ้านใหม่ผมเลยใกล้มากใกล้มากใกล้มากห่างกันแค่ 10 นาทีเลยใกล้มากๆ
อ่า ใช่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  นี่คือสาขาล่าสุดนะครับนอกร้านก็จะเป็นแบบประมาณ2คูหา
ครับพี่
ชิวๆที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะมีเยอะ
โอ้ที่จอดรถอื้อมาก
ห้องน้ำก็มี
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย
ก็คือใกล้ห้องน้ำใกล้ร้านอาหารแล้วก็คือให้ครบวงจรเลย
ใช่ ครบวงจรแล้วนี่คือสาขาล่าสุดของ iHAVE สาขาที่
เป็นยังไงโอ้โหแน่นอน
10 ล่าสุดแล้วก็เข้าไปข้างในครับ
ระดับเจ้าชายไอที เดี๋ยวพาไปดูครับว่าในร้าน iHAVECPU สาขาบางใหญ่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับไปแล้วเจอนักข่าวนะฮะ
หัวเราะให้ฟังไหมฮะ
ไอ้นักข่าวนะครับนี่เกมมิ่งนิวหรือคุณเจนนั่นเองนะครับนี่คุณเจนนะครับนี่
คุณเจ คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ
ครับ
มีทุกอย่างที่ทุกสาขามี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยอยากได้คอมประกอบแบบครบเซ็ตแพ็คตัวใหญ่ๆตัวแพงๆอย่างเงี้ยต้องไปสาขานครนายกหรือว่าไปสาขาดังๆหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่เกี่ยวว่าต้องไปสาขาแรกด้วยไม่ว่าจะไปสาขาไหนก็เหมือนกันเพราะว่านี่คือ iHAVECPU
เหมือนกันหมดเลยใช่แล้วหลังๆนี่คือไม่ได้มีแค่คอมเซ็ตอย่างเดียวแล้วนะ
ครับ
มีโน้ตบุ๊กด้วย
โอ้โห นี่เลยใช่ไหม
ใช่นี่คือโซนที่เป็นโน้ตบุ๊กใช่ครับใช่
นี่คือโซนโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ โอ้โหเนี่ยครบ
นี่ ก็จะมีโน้ตบุ๊กด้วย
มีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้งโน้ตบุ๊กและเดี๋ยวนะผมแอบสังเกตเห็นมีแฟชั่นด้วยเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราแอบไปเห็นหลายสาขาของพี่เปาผมไม่ได้สังเกตนะว่าสาขานี้เนี่ยมีฝุ่นโชมมีอะไรเลยแต่ว่าเป็นแฟชั่นเลย
ใช่ ครับ มีหมด คือทุกวันนี้
ครับพี่
เราก็ collab กับคิวบอย
ยังไงครับ ครับ
ก็คือจะมีเสื้อคิวบอยด้วยแล้วดูไว้ไม่เข้าเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวดูไว้มาเดี๋ยวขอแอบเดี๋ยวแปะติดกำแพงเลย
เดี๋ยวได้ข่าวว่าดูไว้ก็จะมีเสื้อเหมือนกัน
ครับผม มีครับพี่มีครับมี
มีเสื้อมาขายที่ iHAVE ทุกสาขา
I have CPU ด้วยใช่ครับใช่ครับ
เช่นเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนวางตรงไหนเดี๋ยวรอให้แบงค์ประกาศทีนึงแล้วกันนั่นเองนะครับก็จะมีเสื้อมีคอลเลกชันมี
ได้ ครับผม ครับผม
พวก keycap เนี่ย keycap เนี่ยครบ
มี keycap แบบ custom
ถูกต้อง
ก็คือมีแล้วแต่แบบแล้วแต่แบบหลักแบบไปเลยให้มาเลือกกันเอา
ใช่ อันนี้สามารถที่จะแบบเปลี่ยนได้เลยตามใจชอบได้เลยเห็นไหมแล้วก็อันนี้ก็
ครับผม
Logitech อันนี้ก็รู้อยู่แล้วอันนี้โอ้โหอันนี้รู้อยู่แล้ว
โอ้อันนี้ดีอันนี้รักเลย อันนี้รักเลยรักเลย
อันนี้ตัวที่แบงค์ใช้ตัวนี้
ใช่ครับผม
นี่ตัวที่แบงค์ใช้
โอ้แล้วนี่รักมากเลยนี้
G33 502X นะครับ
ครับผม
G Pro Superlight ครบ ตรงนี้ครบในมุมของ Logitech นะ
ครับผม
แล้วก็ EGA
อันนี้ก็เป็น gaming
Gaming Gear ทั้งหลาย EGA ทุกแบรนด์
โอ้เกือบทุกแบรนด์นะพี่เยอะมาก
Corsair EGA HyperX ครบหมดเลย
อันนี้เท่ากับว่าแทบจะเป็นใช้คำว่าเป็นรุ่นหลักๆแทบจะมีเกือบหมด
คือรุ่นที่สตรีมเมอร์ก็ใช้กันน่ะ
เลยปะ ครับพี่
เราก็ต้องดูว่าสินค้าตัวไหนมันขายดี หรือว่าสินค้าตัวไหนที่มันขายตัวมันเองได้ก็จะถูกวาง
อ๋อ จะบอกว่าใช้คำว่าแทบจะใช้คำว่ารุ่นหลักๆมีเกือบหมดเลยก็ว่าได้เนาะเพราะผมเห็นว่ามันเยอะมากเลยนะพี่มันเยอะเยอะมาก
หมด ใช่ มีหมดใช่ใช่คืออย่างเช่น G Pro Superlight 2อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ยังมี หรือว่าหูฟังแบบ G Pro X คีย์บอร์ดตระกูล
ครับ
G Pro ทุกอย่าง คือไอ้รุ่นที่เป็นตัวนำเนี่ยจะมีหมดนั่นเอง
แล้วต่อมาก็จะมีพวกจอทุกอย่างเลยโอ้
จอ ถูกต้อง จอก็จะมีหมด
ก็คือให้มาเลือกดูเอาเลยแล้วแต่แบบแล้วแต่ความชอบ
ใช่ก็จะมีตัว demo โชว์อยู่
ครับ
ว่าจะให้ดูว่าเอออันนี้มันกี่นิ้วอะไรมัน24นิ้ว27นิ้ว30นิ้วอะไรก็ว่ากันไป ก็จะมีหมดตรงนี้ อันนี้สนทนากับเจ้าชายไอที
เจ้าชายกับเจ้าชายมาเจอกัน
บ้านี่ในอาร์มเก่งกว่าเยอะนี่ก็จะ
ไม่เหมือนกันแต่นี่คือเจ้าชายของแบบว่าประเทศไทยฮะ ไม่ได้
อันนี้คือ MLC
ชอบยิ่งทักยิ่งเขินนะกูยิ่งเล่นเลยชอบกูชอบ
อันนี้ก็จะเป็น MSI อันนี้จะเป็น MSI นี่อันนี้ก็จะเป็นพวก CPU Intel
ครับพี่ ต่อไปอันนี้ก็เป็นอ๋อต้น CPU
ใช่นี่พวก i9 พวก
ครับผม
N9
ก็จะเป็นพวก CPU ทั้งหมดเลยก็จะมีหมดเลย
อะไรพวกนี้ ครบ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 
แอบถามได้ไหมพี่เปาถ้าสมมติว่าแบบว่า
อืม
อนาคตสมมตินะมีพวกแบบว่าการ์ดจอมาใหม่แบบออกรุ่นใหม่เช่นแบบว่าจะอนาคตจะมี50
อืม
90อะไรก็ตาม
ถูกถูกครับ
ผมถามเลยว่า iHAVE ก็จะมีเหมือนกันไหม
มีก่อนด้วย
โอ้ยโอ้โหไปไง รอเลยรอเลยคือใช้คำว่าเข้าไวผมใช้คำว่าเข้าไวเลยเข้าก่อนด้วยเป็นไงแล้วถ้ามีทุกสาขาไหม
เข้าก่อน มีทุกสาขา
ผมว่าหลายๆคนอยากรู้
มีทุกสาขา
ถ้ามาทุกสาขาด้วย
ถ้ามันไม่ใช่รุ่นที่แบบยากจริง ๆ นะ
ครับพี่
มีทุกสาขาอยู่แล้วถ้าเป็นรุ่นที่แบบปกติอะไรเงี้ยมันจะมีตลอดอยู่นะครับ
อืม
บางรุ่นเราก็มีแค่คนเดียวก็มี
เฮ้ยฟังแปลกๆเว้ยเฮ้ยฟังแปลกๆเว้ย
บางทีมันก็ผลิตมาให้เฉพาะ
ครับพี่ครับพี่
iHAVE ก็มีบางรุ่นก็จะมีโมเดลที่ถือตัวเดียวก็มี
อ๋อ ครับ
บางรุ่นก็ทำตลาดแค่คนเดียวก็มีนะครับ จริง
โคตรชอบ
จริงครับ
ตรงอือเลย
เนี่ยใช่ไหม
ไอ้เนี่ย
ไอพวก demo ก็จะมีให้วาง
ครับพี่
มีให้ลองมีให้กด
อย่างที่บอกว่าคือมีให้ลองกดได้ลอง test ได้ลองทุกอย่างด้วยตัวเองโอ้ดีนะ
ลองทดสอบลองทดสอบ ว่าตัวเองชอบไหม มีลำโพง มีคีย์บอร์ดมีให้ลอง
ดีครับ
มีสวิตช์ให้เล่น
พี่เปามีแกะให้ดูยันสวิตช์เลยนะครับว่า
อันนี้ชานมกับชาไทย
เดี๋ยวนะ
จริงๆสวิตช์ของโลกา
สวิตช์เราเอาคือสวิตช์เขาเหรอพี่ แล้วคือพี่เปิดมาเพื่อให้ดูให้เห็นสวิตช์เลยเผื่อบางคนที่แบบว่าเขาอยากจะดูภายใน
ว่ามันก็ ยกอย่างตรงนี้มันจะเป็นคีย์บอร์ดสองฝั่ง ที่อีกอันนึงเป็นสีส้มอีกอันนึงเป็นสีชมพูพอเราแกะอันนี้เราจะเป็นสีส้ม มันจะไม่เหมือนกัน เห็นปะมันจะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อคือ feeling ทั้งสองอันมันทำคนละแบบ
คนละแบบสวิตช์คนละสี
เฮ้ย
ก็ต้องคนละแบบนั่นเองนะครับ
เฮ้ยล้ำว่ะ
อันนี้คือพวกโลกาก็ฮะ
แอบนี่ก่อนนะประกอบคอมที่ iHAVECPU สาขาบางใหญ่มูลค่า
ใช่
20,000 บาทขึ้นไป รับฟรีทันทีหูฟัง i have cpu อุ้ย นั่นไง
หูฟังก็มี
หูฟัง i have cpu
ใช่
อย่างที่ผมบอกว่าพี่ผมคือเจ้าชายไอที
ขายไปไม่เยอะ
อีกหน่อยเขาจะขี่อูฐมาที่ร้านถ้าอากาศที่ไทยมันร้อนไปกว่านี้เขาจะขี่อูฐมาเยอะอูฐมาชา
คือต้องบอกว่าไอ้พวกเคสอะไรพวกเนี้ยนี่เป็นตัวแบบชั้นนำอ่ะอย่างตัวแพงๆเงี้ยตัวละ 6-7 พันอย่างนี้ตัวละ20,000
ครับผม ครับพี่ โอ้เลยอ๋อนี่คือเคสนี้ตัวละ20,000
ยกตัวอย่างอันเนี้ย ถูกเฉพาะเคสนะเคสเปล่านะ
โอ้ แต่เคสมันสวยอะ
ตัวละ20,000 อันนี้คือมันคือเอาจีตัวท็อปก็คือ
แต่เคสมันสวยเคสมันสวย ก็คือหมายถึงว่าถ้าประกอบที่นี่ก็แบบอยากให้สมมติดูเคสแล้วเอ้ยผมเลือกตัวนี้เอาแล้วแต่ราคาที่เราอยากจะพอใจ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้ไม่ให้ดูเยอะเลย
ครบคือพวกเคส high-end พวกนี้มันจะหายากเนี่ยพวกนี้หายากใช่เคสพวกแพง
โอ้นี่เคส high-end ก็คือเคสมันจะเป็นเคสแบบว่าทรงแบบอย่างเงี้ยมันแบบ custom หน่อยว่าเป็นเคสแบบแนวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ๆ
กระจกใสเห็นของภายในหมดอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งอันนี้คนทำคอมไม่ชอบทำเพราะว่าด้วยความที่อุปกรณ์ไอทีพวกนี้เดี๋ยวนี้มันทันสมัยครับแล้วมันทำออกมาแล้วมันสวย
เคสของ iHAVE เองก็มีนะ
เฮ้ยยังไงครับพี่โฆษณาซะหน่อย
ก็ไม่มีอะไรก็คือแค่เคสของ iHAVECPU เอง
ซึ่งก็คือ custom ลายตามที่เราวางคอนเซ็ปต์ไว้ว่าอยากให้ออกมาประมาณนี้
ถูกต้องเราก็สั่งผลิตมาก็คือจะมี
ดูเลยกล้องมา insert หน่อย
อันนี้ก็คือเป็นเคสของ iHAVE
ครับพี่
ที่หาที่อื่นไม่ได้อยู่แล้ว
มันต้องอย่างนั้น มันควรต้องเป็นอย่างนั้น เฮ้ยขอดูเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้จะเป็น bar swing ไง
เช
จะเป็น bar swing อย่างนี้ไอ้รุ่นเนี้ย
ด เฮ้ยต้องบอกว่าปกติเคสเวลาเปิดอ่ะมันจะต้องขันน็อต
ใช่ ใช่ ใช่
แต่นี่เป็นเหมือนแบบกระจกแบบพับเปิด
ตู้กับข้าวแต่นี่สามารถสไลด์ออกได้เลย
โอ้โห อันนี้ feel พี่เปาได้แบบว่าเราแบบอยากให้เหมือนตู้กับข้าวที่แบบว่าแบบสมัยก่อนอะไรอย่างงี้เอ้ยแต่แนวนะแนว
ใช่ ใช่หรือว่าจอ
มันทำให้เราทำอะไรภายในได้ง่าย
ถูกต้อง ใช่อันนี้ก็จะมันจะใสหมดเหมือนกันไอ้รุ่นนี้ก็ขายดีอันนี้ก็เมนบอร์ดพวกเมนบอร์ดก็จะครบในมุมตรงนี้นะ
ครับ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นโซนเมนบอร์ดแล้วก็จะมาไล่มาก็จะเป็นเมนบอร์ดทุกอย่างเมนบอร์ดทุกรุ่น
ใช่ ใช่อันนี้ก็ MSI ก็จะครบ
แต่จริงรุ่นมีมากกว่านี้แต่แค่ว่าที่โชว์ก็จะไปโชว์เป็นรุ่นหลักๆถูกไหมผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอเคซึ่งหมายความว่า
มี เสาหลังร้านด้วย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาประกอบคอมพิวเตอร์หรือว่าอยากจะมาประกอบคอมถึงอย่างที่บอกว่ามาปรึกษาได้ก่อนทางที่หน้าร้านเลยหรือว่าทักไปเพจมาก็ได้ปะใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่2 choice ก็คือสามารถที่จะคุยกับแอดมินออนไลน์ได้เลยคือเราจะมีแอดมินกลางอยู่แล้วประมาณ20 คนมันจะมีแอดมินกลางอยู่แล้วคือเราก็คุยว่าเฮ้ย
ยังไงครับพี่ ครับ ซึ่งอยู่ที่ออฟฟิศนครนายก
อยู่ที่นครนายกสามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้แล้วก็แจ้งว่ามารับที่สาขาไหนก็ได้ยกตัวอย่างเช่นรับสาขาบางอย่างก็สั่งปุ๊บเนี่ย2
ว้าว
ชั่วโมงก็มารับได้เลย
แค่2 ชั่วโมงหมายความว่าสมมตินะครับว่าสมมติบ้านอยู่บางแค
ครับ
ผมสั่งคอมพิวเตอร์กับทางที่แฟนเพจสมมติว่าคุยสรุปสเปคเรียบร้อยแล้วเอ้ยผมไหวผมมีทุนมา30,000ครับ
ใช่ ครับ
อยากประกอบคอมเล่นเกมนั้นเกมนี้ให้มันเล่นได้
ครับ
ทาง iHAVECPU เนี่ยเขาก็จะ research ให้ว่าเอ้ยมันต้องประมาณไหนมันต้องประมาณไหนมันต้องประมาณไหน
ต้องสเปคประมาณไหนก็เสนอลูกค้าไปใช่
แล้วเขาก็จะ แล้วเขาก็จะส่งสเปคมาให้เพราะอันนี้ต้องบอกว่าผมเคยสั่งพี่เปามาแล้วพี่เปาก็จะเสนอสเปคมาเลยปึ๊บปึ๊บ
ใช่ ใช่ ใช่ว่าถ้าเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มี2 choice ละ
ครับ
ว่าจะให้ส่งหรือว่าจะรับเองถ้ารับเองก็คือภายใน2 ชั่วโมงถ้าคุณอยู่บางแคสมมติคุณสั่งเที่ยงบ่าย
ครับ
2คุณก็มารับเครื่องได้ละพอเครื่องเสร็จเนี่ยก็จะมี
ครับ
พนักงานโทรไปว่าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับได้เลยนะครับอะไรประมาณนี้
โทรไปบอก ครับ แล้วถ้าส่งนะครับพี่ถ้าสมมติว่าเอ้ยผมไม่สะดวก4
4 ชั่วโมง
ชั่วโมงเพิ่มไป2 ชั่วโมงเองก็ไม่เท่าไหร่
อยู่บ้านเฉยๆก็4 ชั่วโมง
มีค่าส่งไหมผมว่าอันนี้หลายคนอยากรู้
ค่าส่งฟรี
โอ้ฟรีด้วย
ฟรีอยู่แล้วฟรีฟรี
รับเองจะถูกกว่านิดนึงถูกกว่าเยอะไหม
นิดนึงประมาณ1,000
อ๋อ
ใช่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 แต่ว่าถ้าเป็นเซตสั่งหรือเซตอะไรเงี้ยสามารถที่จะเขาจะส่งด่วน4
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ครับพี่
ชั่วโมงภายในกรุงเทพและปริมณฑล
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามถ้ายังอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลส่งภายใน4 ชั่วโมง
ถูกต้องถูกต้องเฉยๆแต่บางคนลังเลว่า
ครับพี่
จะส่งต่างจังหวัด
ครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวล
ครับ
ซื้อไปก่อน เดี๋ยวตามไปเปิด
อ่ะ เดี๋ยวรอก่อน
ถูกไหม
รอก่อน
สมมติอยู่เชียงใหม่
ครับพี่
ซื้อไปอ่ะสักปีนึงเนี่ยบางทีพี่อาจจะไปเปิดก็ได้
อ่า
คอมยังไม่เสียเลย
ฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลบางคนบอกว่าเอ้ยกลัว
ใช่ครับ
service กลัวมีปัญหาแล้วแบบอยู่ไกลสาขานู่นนี่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมตามไป
ครับพี่ ไม่ต้องห่วงครับอย่างที่บอกว่าพี่ชายผมเจ้าชายไอทีจะไปทุกที่
<laughs> คือลูกค้าสามารถเลือกสเปคเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีสเปคมาเห็นปะ
โอ้
เนี่ยเห็นปะ
ดูครับดูนี่ที่ผมบอก
เนี่ย มันก็อาจจะเริ่มต้นที่10,000เดียวอะไรอย่างเงี้ยไล่ไปสมมติว่าถ้าเราอยากดู
ครับ
โปรโมชั่นเราก็เข้ามาแค่เว็บไซต์แค่นี้ใช่ปะเราก็ดูโปรหลักในเดือน
ก็คือ www ihavecpu.com เลยไม่ต้อง www
ใช่ป่ะพอเราคลิกเข้ามาอย่างนี้ใช่ป่ะเราจะเจอเครื่องอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บมีราคาอะไรบอกชัดเจนคือราคาเนี้ยคือราคารวมส่งแล้วคุณมารับเองเนี่ยเหลือแค่9,290ซึ่งเป็นราคาโคตรดี
โอ้
ใช่ไหมครับคุณ Edwin
อย่าเพิ่งนะ
และอย่าพึ่งนะ
ให้ดูจริงๆครับที่บอกว่าถ้าเวลาที่สาขามันจะเหลือเท่าไหร่พี่
9,200 9,290 ใช่แล้วขนาดเรายังไม่จบนะคุณ
9,200 บาท 9,200 บาทได้คอมแล้วผม
Edwin ครับ
ครับยังไงครับ
ถ้าแค่นี้มันยังไม่พอนะครับคุณดูผล test ได้ครับ
ดูผล test โอ้โหเป็นไง
มันจะมีผล test ทุกอย่าง
นี่ ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าคอมเนี่ยราคาที่ 9,200 เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ยกตัวอย่างไป
เล่นเกมไหนสมมติว่าเล่น Valorant FPS จะอยู่วิ่งอยู่ที่ 75 ถึง 120 setting แบบ
ต้องบอกด้วยว่า setting เป็นยังไงด้วยอาจจะปรับต่ำสุดปรับ low Roblox อะไรอย่างเงี้ย
low สุด low หมด เคาน์เตอร์อ๋อ Roblox Free Fire ก็ที่เรียกว่าเป็นเกมหลักๆที่คนเล่นกันอยู่ตอนนี้
ใช่ ถูกต้องถ้าคุณเชื่อว่าอันเนี้ยผมโม้หรือเปล่าผมไม่รู้คุณก็คลิกตรงนี้ครับคุณแบงค์ครับ
มีคลิป YouTube เป็นตัวการันตีว่าพี่ test ให้ดูแล้ว
ถูกก็จะมีบอกอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสเปคพวกนี้ก็จะเป็นสเปคที่พี่ test มันก็จะตรงหมดที่เราเล่ากันมานั่นเองเห็นปะ
โอ้โห
สุดท้ายก็พี่เองก็ test เองอยู่แล้วไงพูดง่ายคือบางทีแค่รูปภาพกับข้อมูลแล้วก็ราคาเนี่ย
ครับ มันยังไม่
ยังไม่เห็นภาพ
เห็นภาพ
มันต้องรอมา
test ให้ดูแล้ว
จงจับในโซนของการประกอบคอมบ้างอันนี้ก็จะเป็นโซนประกอบ
โซนนี้ อ๋อนี่ก็จะเป็นโซนประกอบแล้วอุ้ยที่พี่เปาพาดูเบื้องหลังข้างในนะครับ
ใช่ ใช่ เนี่ยอย่างเงี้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 ยขอโทษนะอย่างเงี้ยเขาก็ไล่มาละ
ยังไงครับพี่ ครับ อ๋อนี่คือเวลาคนจัดเซ็ตก็จะมาประมาณนี้แล้ว
นี่ไงเขาจะมีใบสเปคมานี่เห็นไหมมีใบสเปคอย่างนี้
ครับ อันนี้ขอดูได้ไหมดูได้ไหม
ได้ดูได้
อ๋อคือนี่เอ้ยนี่งบสมมติงบ
แต่สเปค จะประมาณ 14,000 ใช่
14,000ก็จะมาแล้วสเปคนี้แถมอะไร
ใช่ คือแม่งมาหมดยันแบบยัน cable tie ที่ว่าคุณต้องใช้ให้หมดไอ้เหี้ยหล่น
เอ้ยหล่นหมดแล้วอะไรเก็บก่อนนะ คอมเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยคอมก็จะมีหลายๆแบบ
ไม่ใช่อันนี้มันอันนี้กระเป๋ากล้องครับกระเป๋ากล้อง
แบบใหม่ไม่ใช่คอมเหรอ อ๋อ คิดว่าคอม
ครับผมเนี่ย
ไม่รู้ผมคิดว่าเอ้ยเคสเดี๋ยวนี้ทำสมัยด้วย
เนี่ยครับก็คือจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะการ
ครับผม
QC
ครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยเลยว่าเอ้ยมันคอมมันมีปัญหาไหมมันปกติไหม โอ้
ลง Windows เรียบร้อยไหม
ครับผม
QC เรียบร้อยไหมเหมือนเสื้อผ้าเราจะซื้อกันต้อง QC เอ้ยผ้ามันนุ่มผ้ามีขุย
เฮ้ยโอ้เจ๋งว่ะพี่
ซักแล้วเป็นไงไหม
ดีครับดีดี
ซักแล้วสีตกไหม
สุดยอด
อะไรประมาณนั้นคอมพิวเตอร์ประกอบเนี่ยมันเหมือนกับบางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ย
ครับ
แม่งต้องประกอบเองเองมันจะยุ่งยากแต่ว่าเรา
จริงพี่
ทำให้มันแบบเป็น complete set คือเสียบปลั๊ก
เล่นได้เลย
เล่นได้เลย
ก็คืออย่างที่บอกว่าบางทีคนคิดว่าเอ้ยสั่งมาแบบเฮ้ยเราต้องลง
ใช่
Windows เองเปล่าไม่ใช่ทางพี่เปาลงให้หมดนะครับ
ใช่ใช่ บางคนเนี่ยซื้อไปก็เล่นไม่ได้เปิดไม่ติดก็มี
เฮ้ย
บ้านไฟดับบ้านไฟดับ
ไม่จ่ายค่าไฟวะ
แล้วตอนนี้ของมันก็
ผมไม่คิดนะว่าเจ้าชายไอทีจะเล่นมุกอะไรพวกนี้นะ
ของมันก็ครบเนี่ยของก็ครบเนี่ย
ไม่เกะกะ
สต็อกที่เราสต็อกไว้เนี่ย
อ๋อนี่คือจะเป็นสต็อกของสาขานี้นะใช้คำว่าของสาขานี้
พวกเคส เคสจออะไรพวกเนี้ยใช่ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้พวกการ์ดจอก็อยู่อีกห้องหนึ่งใช่ครับสาขามันจะไม่ใหญ่แต่ตัวนี้แต่ว่าของมันครบก็คือส่วนมากจะเป็นเคส
ครับดีครับ
iHAVE ส่วนมาก
ครับ
เคส iHAVE อยู่ที่พัฒนายันพวกการ์ดแลนสายลงสายแลน
ครบวงจร เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนี่ เฮ้ยปกติเราจะต้องซื้อสายไอ้พวกเนี้ยถ้าเราจะซื้อหรืออะไรสายพวกนี้ครับสาย HDMI ที่แบบว่าเป็นสายยาวหน่อยหรืออะไรก็ตามที่เป็นสาย
ใช่
display ที่แบบว่ามันต้องใช้หัวต่อแยกออกมาพี่เปาก็จะมีสายขายด้วยที่ร้าน
ใช่ก็คือครบ
ซึ่งปกติเราต้องไปหาซื้อตามพวกไอทีที่แบบเช่นพวกพันทิปประตูน้ำไกลๆหน่อยไงไม่หมายถึงว่ามันจะไกลหน่อยไงแต่นี่มีขายด้วย
เออ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้เอ้ยอันนี้เจ๋งไม่อันนี้เจ๋ง
ไม่จังไรนะคือหมายความว่าเราก็พยายามที่จะ แบบมีให้มันครบคือเราก็เรียนรู้จากลูกค้าว่าเอ้ยพี่ครับไม่มีสายแลนขายหรอพี่ครับไม่มีสาย
ครับ
HDMI ขายหรอเราก็จะมีสายแลนมาให้ด้วยนี่คือ Cat 7อะไรประมาณนี้
นี่อีกหน่อยร้านพี่ไม่ขายอะไรไปยันแบบว่าไอ้นี่เหลือพวกแกดเจิตอะไรแล้วมันเยอะจังอ่ะ
ก็พยายามอยู่ก็พยายามที่จะพัฒนาอยู่
วันนี้จะครบเครื่องอะไรแทบจะมีเกือบทุกอย่างเลยที่แบบพวกไอทีทั้งหมด
ใช่ ใช่อยู่คนเดียวอยู่เฉยๆไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนแซง
ก็ผมเชื่อ นี่ไงคือบอกว่าต้นแบบของความพยายามเจ้าชายไอทีของผมที่ผมบอกอะไร
เออก็จะมีประมาณนี้เปิดวันแรกนี่บริการไม่ทันแล้วนะเพราะพนักงานขาดเยอะ
แน่นอนนะ ไม่มางานเหรอ
<laughs> คนลูกค้าเยอะ
อ๋อ
ลูกค้ามาตลอดแล้วเนี่ย
ไม่เพราะสังเกตดีว่าแต่ละล็อกเนี่ยลูกค้าที่ยืนอยู่ก็จะมีพนักงานเข้าช้าตลอดขโมยของมาน้อง
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
นะ
จะสเปคคอม
อ๋อ ดูสเปคอะไรเปล่าอ๋อ
แนะนำคอมอะไรประมาณนี้ใช่ก็คือ
ก็คิดว่าเข้าช้าก็แอบหยิบของมาน้องอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือบางคนเนี่ยสงสัยว่าทำไม
ครับผม
iHAVE ต้องเปิดในปั๊มจริงๆแล้วผมมองว่ามันก็สะดวกคือหนึ่งคือที่จอดรถ
ครับพี่ ครับ
คือบางทีบนห้างเนี่ยนะกว่าจะจอดได้เนี่ยแบงค์เป็น10 นาทีนะแต่เราไม่ได้ว่านะวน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 
จริง เพราะด้วยความว่าบางทีคนมันจอดเยอะด้วยอะไรด้วยมันไม่ค่อยสะดวกไม่แค่ว่าไม่ค่อยสะดวกในการจอดรถหรือว่าการมา
ถูก ถูก ถูกต้องใช่ครับก็เลยเราก็เลยมองว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยโอเคมันเป็นระดับราบเรียบไงไม่มีชั้นไม่มีอะไรแล้วก็มีที่จอดรถมันมีห้องน้ำเพราะสุดท้ายแล้วปั๊มน้ำมันมันก็ไม่ใช่เป็นแบบมันแค่ปั๊มน้ำมันเหมือนเมื่อก่อน
เท่าที่ควร ครับ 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 ครับ
มันกลายเป็นแบบ avenue ไปแล้ว
ถูกต้องใช่ครับอันนี้อย่างที่เปาบอกถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันมันไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันไปแล้ว
คือเป็น avenue ไปแล้วดังนั้นเนี่ย ใช่ บางทีคุณไม่ต้องสนใจ location ผมก็ได้คุณสนใจแค่ว่า
อืม
iHAVECPU ตั้งอยู่ที่ไหนก็พอตั้งอยู่ตรงไหนก็พอแล้วมันจบ
เพราะท้ายแล้วกลายว่า iHAVECPU ตอนนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องคุณภาพแล้วก็เรื่องของ service ทุกอย่าง ไม่เรื่องจริง
อ่ะใช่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 
ถูกไหมล่ะมีที่ไหนประกอบได้2 ชั่วโมงส่งบ้านไม่มีหรอก spoil ไปพี่แอบ
<laughs> ฮะ
spoil ได้ไหม
ว่า
จะมีสาขา11ที่ไหน
รามคำแหง
เฮ้ยอันนี้บอกเลยเหรอ
บอกได้เลย
แล้วสมมติว่าถ้าไปรามคำแหงเสร็จที่ไหนต่อมีไหม
ยังไม่รู้เลยน่า
อ๋อแต่ตอนนี้รามคำแหงแน่นอน
จะยีต่างจังหวัดละ
จะไปจังหวัดไหนก่อนเพราะว่าหลายๆคนอยากรู้
อยากไป
มีไหม ขอทั้ง3จังหวัดที่แบบว่าคิดว่าน่าจะไป3จังหวัดนี้ก่อนอะไรแบบเนี้ย
ขอนแก่น
ขอนแก่น1ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
หาดใหญ่
เฮ้ยแต่เชียงใหม่น่าสนใจนะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่เองเนี่ยจะเปิดเดือนเดียว10สาขาก็ได้แต่ใช่ใช่แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลที่สุดคือเรื่องของ
วู้ ครับพี่
quality เรื่องของคุณภาพเรื่องของพนักงานเรื่องของอะไรที่เราต้อง control ดีๆเพราะเรา
อ๋อเพราะอย่างที่บอกว่าพนักงานทุกคนพี่ต้องมานั่ง test ต้องมานั่งคัดต้องมานั่งดูก่อน
จริงๆแล้วน้องๆที่ทำงานที่นี่ต้องฝึกงานก่อน1เดือนเพื่อรับรู้วัฒนธรรมจากวัฒนธรรม iHAVECPU ว่าเออเฮ้ยมาตรฐานของเรามันเป็นยังไงอะไรเพราะเราจะไม่เหมือนคนอื่น
วู้ ครับ I have ครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบเฮ้ยสมมติว่าผมเป็นใครมาไม่รู้เดินมาขอสมัครงานหน่อย
ไม่ได้
แล้วจะมารับแล้วไปอยู่สาขาที่เลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมาฝึกงานก่อน1 เดือนขั้นต่ำฉะนั้นก็เตรียมตัวรอเลยนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบว่าอยากจะเจอ
ใช่ใช่ใช่
iHAVECPU เดี๋ยวเจอแน่ขอเวลาหน่อยเดี๋ยวอาณาจักร
ใช่ครับ ขอเวลาหน่อย
iHAVECPU จะเดินทางมาถึงจังหวัดคุณเอง
อาณาจักรเหี้ยอะไร
เป็นไง อาณาจักรแล้วพี่
ค่อยๆไป
ต้องบอกก่อนว่าที่ผมเรียกอาณาจักรเพราะว่าอะไรผมเจอพี่เปาตั้งแต่ตอนที่พี่เปายังมีแค่สาขาเดียวที่เราอยู่ด้วยกันตอนนั้น
จริงเหรอ
ก็ตอนนั้นเราอยู่สาขาไอ
รามอินทรา
รามอินทราผมมานั้นสาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่ง พัฒนากันไปครับพัฒนากันไปพัฒนากันไป
ใช่ครับ เลยบอกว่าผมเลยเรียกว่าอาณาจักร iHAVECPU เพราะว่าอย่างบอกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า
พูดไปเรื่อยสัส
มันเป็นอาณาจักรแล้วเป็นอาณาจักรแล้ว
ก็ 10สาขา
จับ10 สาขา
ก็ทั้งนี้นั้นก็เดี๋ยวก็ไปฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันเอาจริงแล้วพี่เปาเองตัวในนาม
ครับ
iHAVECPU เองกับแบงก์ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเรายังสนับสนุนกันและกันอยู่นะแล้วบางคนบอกว่ามันยังว่านี่ยังไม่มีอะไรหรอกคุยกันตลอดมีอะไรเราคุยกันได้เสมอนั่นเองครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับไม่ต้องห่วงแฟนๆชาวออบูเดี๋ยวรอได้เลยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นพี่เปาใส่เสื้อ
ใช่
Attack All Around ในเวอร์ชันไหนผมยังไม่บอกนะรอติดตามเอาเดี๋ยวบอกว่าบอกเลยว่าช็อก บอกเลยว่าช็อกครับผม
ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณแบงค์
ครับพี่เปาขอบคุณครับพี่เปาครับพี่เปาครับขอบคุณครับ
Edwin ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ถือว่าซ้อมก่อนไลฟ์ก่อนโอเคได้
ได้